สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ พบกับรายการจิตอาสาพัฒนากับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ รับหน้าที่อยู่กับดิฉันสุปริยา สุวรรณชื่น ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ กับเรื่องราววันสำคัญในวันนี้นั่นก็คือวันวชิราวุธค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเหล่าข้าราชการและลูกเสือย่อมจะไม่ลืมวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปี เพราะว่าวันดังกล่าวนะคะ ตรงกับวันวชิราวุธ กำหนดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ผู้ทรงริเริ่มกิจการลูกเสือในประเทศไทยค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาของวันวชิราวุธนะคะ ทุกๆ ปีค่ะ สาเหตุที่กำหนดให้วันนี้ เนื่องจากตรงกับวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลต่อประเทศชาติ ทั้งในด้านการคมนาคม การปกครอง กิจการเสือป่าและลูกเสือ รวมทั้งด้านศิลปวัฒนธรรม ด้านวรรณคดีนะคะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต ทางการจึงกำหนดให้วันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ เป็นวันวชิราวุธ เพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ นี่คือประวัติวันสำคัญเกี่ยวกับวันวชิราวุธที่หยิบมาฝากกับคุณผู้ฟังกันค่ะ กับช่วงของรายการจิตอาสาพัฒนา